ผ่อนรถไม่ไหว ทำไงดี ผลกระทบหนักจากวิกฤตโควิด -19 ทำให้ประชาชนจำนวนมาก รายได้หดหาย จนไม่สามารถผ่อนชำระค่างวดรถยนต์ได้ตามปกติทำให้ค้างชำระในที่สุด เราขอแนะนำทางออก หากคุณผ่อนรถต่อไม่ไหว จะต้องทำอย่างไรให้จบหนี้ 1. ขายดาวน์ การขายดาวน์ให้ผู้สนใจซื้อรถต่อ และเปลี่ยนชื่อในสัญญา แม้ราคาที่ได้อาจไม่เท่ากับเงินดาวน์และค่างวดที่จ่ายไปแล้ว แต่ก็ไม่ต้องเจ็บตัวเพิ่ม เพราะหากโดนปล่อยยึดอาจต้องตามใช้หนี้ส่วนต่างอีกไม่น้อย และการขายดาวน์ยังทำให้ได้เงินก้อนมาหมุน และไม่ต้องเสียเครดิตทางการเงิน 2. ขายรถ ยอมตัดใจขายรถ ซึ่งจะต้องไปติดต่อกับไฟแนนซ์โดยตกลงกันว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการปิดยอดสินเชื่อ จากนั้นจึงไปตกลงราคาขายกับผู้ซื้อนำเงินมาปิดยอดที่ค้าง พร้อมโอนชื่อเจ้าของรถให้ผู้ซื้อ 3. คืนรถ เจรจากับไฟแนนซ์เพื่อขอคืนรถ โดยจะต้องตกลงให้ชัดเจนว่าหากคืนรถแล้วจะต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกหรือไม่ หากมีต้องจ่ายเท่าไหร่ และทำสัญญาให้ชัดเจนว่าจะไม่รับผิดชอบอะไรอีก หลังจากนี้ถ้าไม่มียอดค้างชำระ จะเป็นการคืนรถโดยไม่ผิดสัญญา ซึ่งไฟแนนซ์อาจคิดค่าส่วนต่างเวลาที่ขายรถขาดทุนเท่านั้น ทั้งนี้ที่ปรึกษากฎหมายและนักวางแผนการเงิน แนะนำว่าสำหรับเจ้าของรถที่ยังผ่อนไหว แนะนำให้กัดฟันผ่อนต่อไป แต่ถ้าอยากลดภาระจริง ๆ อาจใช้การรีไฟแนนซ์เพราะช่วยลดดอกเบี้ย เนื่องจากปัจจุบันหลายธนาคาร ปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาแล้ว ดีกว่าพักชำระหนี้ชั่วคราว ซึ่งกลายเป็นดินพอกหางหมู และต้องกลับมาชำระเพิ่มภายหลังอยู่ดี แล้วเป็นหนี้ไฟแนนซ์มีความผิดร้ายแรง จนต้องติดคุกหรือไม่คำตอบคือ ไม่ เพราะเป็นคดีแพ่งไม่ใช่อาญา และที่สำคัญการเป็นหนี้ไฟแนนซ์ไม่ต้องลาออกจากงาน เพราะไม่มีผลกระทบต่อหน้าที่การงาน ซึ่งการเป็นหนี้สินถือเป็นเรื่องส่วนตัวไฟแนนซ์ไม่สามารถนำเรื่องส่วนตัวไปประจานให้เพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาของลูกหนี้รับรู้ได้ ถ้าทำถือว่ามีความผิดฐานหมิ่นประมาท ด้วยความห่วงใยจาก Autoinfo Online